สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Thai Power Rack นะครับ วันนี้นะครับเราภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับ เป็นรุ่นที่หลายๆท่านถามถึงและรอคอยนะครับ วันนี้ก็คือรุ่น Super Series นะครับ หน้าเหล็ก สาม นิ้วนะครับ รุ่นยิมนะครับ รุ่น Super Series นะครับ เป็นครั้งแรกที่เรานำ rack pull down เข้ามาติดตั้งนะครับ ซึ่งปกติแล้วทางเราจะไม่ทำนะครับ แต่วันนี้ท่านคุณพี่ลูกค้าให้เกียรตินะครับที่ ให้เราออกแบบเป็นงาน custom ด้วยนะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้าไป โดยที่มีการยืดระยะนะครับ เสาหน้าและเสาหลังออกไปอีก เพื่อจะบรรจุตัว rack pull down ตัวนี้นะครับ ให้เข้ามาอยู่ใน rack นะครับ แล้วก็มีฉากหลังเหมือนเดิม มีบาร์โหนสะพานนะครับเหมือนเดิมด้านบนนะครับ ในตัวนี้ก็มี safety bar นะครับ J ครับ safety bar ที่เป็นรุ่นนะครับ ความหนาของ ตัวเหล็กที่ใช้มาทำนะครับ ตัว J ครับตัวนี้เป็น ขนาด แปดมิลลิเมตรแล้วนะครับ เป็นงานที่หนาขึ้น กว่าเก่านะครับ ของเก่าเป็นเหล็กหนา ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ rack pull down ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนในซีรีส์ปกตินะครับ แต่มีการออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้มันกลมกลืนสวยงาม ก็มีการออกแบบให้มันกลมกลืนไปกับการใช้งานนะครับ ก็ที่เก็บแผ่นเหมือนเดิมนะครับ มีบริการและเหมือนเดิม มีป้ายชื่ออันสวยงามของ Thai Power Rack นะครับ มีอุปกรณ์ที่แถมนะครับ สามอย่าง บาร์ดึงกว้าง บาร์ดึงแบบสั้นนะครับ ตัวแบบสั้นนี้นะครับ จะหมุนได้นะครับบริเวณนี้ เวลาเราเล่นนะครับ curl พวกนี้มันจะไม่ต้านข้อมือ ไม่ขือข้อมือ เวลาเล่น triceps ไม่ขือข้อมือนะครับ ตัวนี้ประยุกต์ได้ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างของการเล่นนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นมือจับแบบ ผ้านะครับ สามารถประยุกต์เล่นไหล่ได้ นะครับ เล่นไหล่ไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลัง นั่งดึงนะครับ ดึง row ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น Super Series ซึ่งปกติจะไม่มี rack pull down ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ท่านใดสนใจสามารถปรึกษาเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วเราก็จะจัดการออกแบบให้ตามที่ท่านต้องการเลย ยังไงวันนี้ Thai Power Rack สวัสดีครับ